ไก่แจ้สีทองหางดำครับ ชุดผู้หนึ่งเมียสองนะครับชุดนี้ เป็นไก่ขาตอทั้งสามตัวนะครับ สั้นตอครับผมฟอร์มกลมหางเปิด นี่ตัวผู้นะครับ จากอ่อน หางบานมากครับตัวผู้ สั้นตอครับ ส่วนนี้ตัวเมียครับ สั้นทุกตัว หางเปิดดีครับ